กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ขณะที่นักเรียนหนุ่ม ผู้ซึ่งรู้สึกผิดหวัง และเบื่อหน่ายกับชีวิตที่เป็นอยู่ กำลังเดินทางกลับบ้าน เขาก็สังเกตเห็น ห้องสมุดเก่าๆ ที่ไม่น่าจะมีอยู่ตรงนี้ตั้งอยู่ใจกลางเมือง ด้วยความสงสัย นักเรียนหนุ่มจึงได้เดินเข้าไปในนั้น แล้วเขาก็ได้เจอเข้ากับหนังสือเล่มหนึ่ง หน้าปกเขียนว่า วิธีมอบของขวัญให้กับตัวเอง เพื่อให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล นักเรียนหนุ่มก็นึกขึ้นได้ว่า พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันเกิดของเขาแล้วเหมือนกัน ดังนั้น บางสิ่งอาจจะมอบหนังสือเล่มนี้ ให้กับเขาก็เป็นได้ ไม่รอช้า นักเรียนหนุ่มวางกระเป๋า นั่งลงบนเก้าอี้ แล้วเริ่มเปิดหนังสืออ่านในทันที หนังสือเล่มนี้ได้เขียนข้อคิดง่ายๆไว้เพียง10ข้อเท่านั้น เขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่า เพียงแค่10ข้อ จะทำให้ชีวิตของเขาเปลี่ยนไปได้อย่างไร เขาจึงค่อยๆตั้งใจอ่านมันทีละข้อ อย่างช้าๆ และข้อที่1หนังสือเขียนไว้ว่า คนที่น่าอิจฉาที่สุด คือคนที่ไม่คิดอิจฉาใครเลย มันคือเคล็ดลับความสุขง่ายๆ ที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะทำกัน ข้อที่2ทุกอย่างบนโลกใบนี้เป็นเพียงแค่สิ่งชั่วคราวเท่านั้น ถ้ามันดีให้มีความสุขกับมัน เพราะมันจะอยู่กับเราได้ไม่นาน ถ้ามันไม่ดีแล้วก็ อย่าไปกังวลกับมันมากนัก เพราะมันจะอยู่กับเราไม่นานเหมือนกัน ข้อที่3เวลาโกรธหรือว่าโมโหใครก็ตาม อย่าไปด่าเขา เพราะเมื่อความโกรธหายไป คำด่านั้นจะยังคงอยู่ มันจะยังอยู่ในความทรงจำ ฝังใจของคนที่ถูกด่า ข้อที่4ทุกวินาทีที่เราหายใจอยู่ คือโอกาสของชีวิต อย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่ และอย่าแคร์สายตาใคร หายใจด้วยจมูกของเราเอง ยืนด้วยลำแข้งของเราเองให้ได้ ข้อที่5ไม่ยุ่งกับชีวิตคนอื่น ไม่ขัดความสุขคนอื่น ไม่คิดแทนคนอื่น ไม่อิจฉาคนอื่น และไม่ดูถูกคนอื่นด้วย ข้อที่6จงอย่าอิจฉาคนอื่น และจงอย่าใช้ชีวิตให้คนอื่นอิจฉา แต่จงใช้ชีวิตเพื่อให้คนอื่นรู้สึกเคารพรัก และนับถือ ข้อที่ 7 ไม่ว่าจะมีใครหายไปจากชีวิตของเรา แต่เวลาก็ยังคงเดินต่อไป และเวลาก็สอนให้เรารู้ว่า ระหว่างที่เรามีเวลาอยู่นั้น เราก็ควรจะดูแลรักษาคนที่เรารักอย่างไร เพื่อที่ว่าวันหนึ่ง เมื่อเขาจากไป เราจะได้ไม่เสียใจ เพราะได้ทำเต็มที่และทำดีที่สุดแล้ว ข้อที่ 8 ความสุขแม้จะอยู่กับเราไม่นาน แต่ความทรงจำที่ดีนั้น จะอยู่กับเราตลอดไป ถ้าอยากมีความทรงจำดีๆ ก็จงทำสิ่งดีๆกับผู้อื่น ข้อที่ 9 บางครั้งเราก็ไม่ต้องคิดว่าเราจะได้อะไรจากสิ่งที่เราทำ แค่ทำแล้วมันสุขใจ มันก็คือกำไรของชีวิตแล้ว ข้อที่ 10 ชีวิตคนเรามี3วันเท่านั้น 1 คือเมื่อวาน เราได้ใช้ไปแล้ว เอามาใช้ใหม่ไม่ได้ 2 คือวันนี้ เรากำลังใช้มันอยู่ และใช้ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น 3 คือพรุ่งนี้ ยังมาไม่ถึง และไม่รู้ว่าจะได้ใช้ไหม เพราะฉะนั้น หากวันนี้เรายังมีโอกาสใช้ ก็เลือกทำในสิ่งที่ดี และสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข สุขสันต์วันเกิดนะ ขอให้มีความสุขมากๆ หลังจากที่นักเรียนหนุ่มอ่านจบ ก็ตกใจเป็นอย่างมาก คนเขียนหนังสือเล่มนี้ รู้ได้อย่างไรว่า วันนี้เป็นวันเกิดของฉัน นักเรียนหนุ่มอ่านหนังสือเล่มนี้ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนสามารถจำได้ขึ้นใจ แล้วจึงได้เดินออกจากห้องสมุดไป แล้วสิ่งประหลาดก็เกิดขึ้นอีกครั้ง เมื่อนักเรียนหนุ่ม หันหลังเพื่อกลับไปมองห้องสมุด แต่กลับพบว่ามันได้หายไปแล้ว เหลือเพียงแค่เก้าอี้สาธารณะ และสวนสาธารณะเล็กๆ ตั้งไว้ที่เดิมตามปกติ นี่คงจะเป็นเรื่องลึกลับ ที่หาคำอธิบายไม่ได้ และไม่ว่าจะนำไปเล่าให้ใครฟัง ก็คงไม่มีใครเชื่ออย่างแน่นอน ถึงแม้ห้องสมุดลึกลับจะหายไปแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงหลงเหลืออยู่ ในความทรงจำของเขานั้น นั่นก็คือ เนื้อหาในหนังสือทั้ง10ข้อที่จะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล นักเรียนหนุ่มรู้สึกได้ว่ามันคือของขวัญวันเกิดที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา และแล้ว1 ปีให้หลัง ในวันเดียวกัน ขณะที่นักเรียนหนุ่มผู้ซึ่งรู้สึกยินดีและมีความสุขกับชีวิต กำลังเดินทางกลับบ้าน เขาก็ได้เจอเข้ากับนักเรียนหญิงรุ่นน้องคนหนึ่ง ผู้ซึ่งรู้สึกผิดหวังและเบื่อหน่ายกับชีวิตเหลือเกิน กำลังนั่งอยู่ที่เก้าอี้สาธารณะ นักเรียนหนุ่มจึงเดินเข้าไป แล้วพูดว่า ถ้าน้องมีเวลาแล้วก็ พี่จะบอกให้ ถึงวิธีมอบของขวัญให้กับตัวเอง เพื่อให้ชีวิตของเรา เปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล นักเรียนสาวเงยหน้าขึ้นมามอง แล้วพูดว่า มอบของขวัญให้ตัวเองเหรอคะ พอดีเลยค่ะ พรุ่งนี้คือวันเกิดของหนู งั้นหนูจะรับฟังก็แล้วกัน ขอให้ทุกคนที่ได้ฟังคลิปนี้ในวันเกิด มีความสุขมากๆนะครับ หวังว่านิทานเรื่องนี้ จะทำให้ชีวิตจากนี้ของคุณ มีความสุขมากขึ้น และเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี